ลัคนาราศีพิจิก เรื่องดีๆ เมื่อดาวพระเสาร์ย้าย 23 สิงหาคม 2518 ครับ ดาวใหญ่ย้ายจรกลับมาเป็นเกษตราธิบดีที่บ้านตัวเองครับ อยู่ร่วมกันกับดาวราหูที่เป็นคู่หมายมิตรใหญ่เรื่องของโชคลาภก้อนใหญ่นั่นเองครับ มาอยู่ที่เรือนพันธุ ฉะนั้นคุณจะเด่นที่สุดเรื่องของโชคลาภแบบเงินก้อนเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินก้อนใหญ่หรือว่าอสังหาริมทรัพย์นั่นเองครับ ใครที่เป็นนักลงทุนอยู่แล้วหรือว่าการทำมาค้าขายเกี่ยวกับกลุ่มบ้านรถยนต์ที่ดินร้านค้าคอนโดช่วงนี้ทำได้ยาวๆไปอีก6 เดือนเนี่ยมีโชคลาภจากการลงมือทำจากการงานเนี่ยก้อนใหญ่อยู่ หรือว่าโชคลาภ เกี่ยวข้องกับสมบัติพันธสถานช่วงนี้ทำได้ หรือว่าใครเป็นนักลงทุนนี่สายซื้อมาขายไปครับกลุ่มเทรดเดอร์ช่วงนี้หยิบจับเงินก้อนยาวๆไปเลยนะครับ อีกหนึ่งเรื่องครับดาวยังส่องไปที่เรือนการงานครับฉะนั้นงานนับจากนี้ไปจะดีเด่นเป็นที่สุดด้วยว่างานมีโอกาสหยิบจับธุรกิจตัวไหนสิ่งใดมันสำเร็จทุกเรื่องครับ งานประจำงานองค์กรมองเห็นอาชีพ ที่เพิ่มขึ้นแล้วยังได้รายได้ที่เพิ่มขึ้นที่สำคัญดวงเช่นนี้เขาเรียกว่าดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ดาวยังส่องมาอยู่ที่เรือนอริครับเรียกว่าความเดือดร้อนเสียหายต่างๆ ก็จะคลี่คลายมาลายหายไปย้ายครั้งนี้มาช่วยเหลือนะครับ เรื่องของอุปสรรคปัญหาในชีวิตจะดีขึ้นนะครับเรียกว่าย้ายมายังช่วยเหลือเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยสำหรับชาวราศีพิจิก มีเกณฑ์หายเจ็บหายจนนั่นเองครับเกณฑ์เรื่องของการเงินสภาพคล่องมีเกณฑ์ดีขึ้นฟื้นขึ้นหมุนเวียนดีขึ้น ที่สำคัญมีโชคมีลาภมาจากการลงทุนแล้วก็ลุ้นรางวัลดวงชะตาเด่นเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภครับ